โอ้ยละนอ ขอฝากเสียงเด้อขั้นดังล้น ลูกลูกเบิดทุกคน ขั้นฟังแล้วให้ฮอนลำแน่เด้อนาง ให้หักพ่อแน่เด้อคำให้หักแม่แน่เด้อคำไผหักแม่แล้วสิสวยไผหักพ่อแล้วสิรวยขั้นทำมาขั้นข้าคืนละขั้นบุญเจ้า แม่นละแห่งลายเด้อคนฟังเออเออโอ้ย เออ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 โอ้โอ้ยละนาง เอาละบัดนี้สิเว้าเรื่องผู้เฒ่าได้นั่งถูกอกหัวใจแม่ยายเอ้ยปัญหาไหลมาทมทับนับคณามาโฮมเต่าสงสันเดอคนเฒ่าชลาการเจ้าเฒ่าแก่หัวอกของพ่อแม่คิดได้นำลูกเต่าจนเอาปวดฟังใจ คิดอีหยังกะบ่ได้คือดังคำหวังคิดอีหยังหลดบ่คือความคิดหมอดสลายไปจอยคิดไปหลายก็เลยให้ในหัวใจได้นั่งจม เด้หนอในหัวอกตอมตุ่มมีลูกหลานเพิ่งบ่ได้คันมีเพื่อนแต่น้ำตาพ่อแม่หนออยากให้ลูกก้าวหน้าหาเงินส่งโรงเรียนดังมาดคำหวังสวยรู้แต่หักไปผิดเป่าไปติดยาติดเหล้าไปติดสาวติดบ่าวพ่อแม่ได้ยินข่าวหยังกะเมื่อยมอยมอยโอ้ยเด้นอลูกกู ทั้งลูกชายผัดเจ้าสู้สาวมาสู่ที่ละเศร้าส่วนลูกสาวผัดไปน้ำเขาหอดเฮือนบักถึกพุ่นปัญหาเลยไว้วุ่นมีมาเนื่องนอส่วงหัวเลี้ยวหัวโตขั้นพันพุ่นนั่นได้ใจมันนั่นอีหลี ตกมายุคสุมือนี่มันเป็นยุคอันตรายเนาะแม่เนาะเสียงหล่อลวงมันหลายเพกระจายแม่นนางโปไปหาโซเลือนล่างอินเทอร์เน็ตซื้อกลางใจวัยรุ่นเลยปั่นป่วนผู้มักเล่นผู้มักมวนเลยเสียคนปนปีเห็นแล้วอยากทดลองน้อยก็เลยเกิดท้องให้พ่อแม่นำตาคอสาวนักเรียนตำต่อแห่งคักหลายสมัยนี้เสียศักดิ์ศรีเสียหน้าเอาหลานมาฝากพ่อแม่ไปมาล้ำตำเตเสียความสาวแต่น้อยน้อยก็เลยจ่อยบ่มาไปติดเหล้าติดยาบ้าหลงเที่ยวบ่เลี้ยวหลังเบิดคำหวังอนาคตมอดสลายไปจ่อยพ่อแม่ทนเลี้ยงหลานน้อยโอ้อ้อยอยู่บ้านนอกนี่ล่ะเนาะคุณยายเพิ่นว่าหัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยงโอ้ยแนวนี้นั่นแม่นแห้งบางคนนั่นผัดว่าไปหาแบ่งอยู่กรุงเทพกรุงไทย ได้ลูกมายามใดให้แม่เป็นคนเลี้ยงมันคือกันเบิดเกี่ยงกันเห็นมานับปอคูเท่ามาแล้วจนว่าได้เปิดอูบ่แม่นอูรวยอูลำเด้อคุณค่าแล้วอูหลานผู้เป็นราชการผัดแห่งไก่ไปหน้าหอดบ่มีเวลาสิมาเยี่ยมพ่อกับแม่แต่ก็หักไข่แน่โทรศัพท์รับได้ไกลๆนั่นเขาหาเพื่อสิได้พ่อนาปีใหม่หรือสงกรานต์ได้หยุดการหยุดงานหยุดงานจังได้มายามบ้าน ละพ่อได้บานใจเจ้าขั้นเห็นหลานเห็นลูกจังว่านอกจากนั้นขั้นเย็นจอยแม่นละบ่คอยเออเออเออ โอ้ยน้อ โอ้ ยละนาง ละยากน้ำหลานอ่อนน้อยหอดบ่ได้ไปวัดเรื่องบุญศีลกินทานได้ฝากเขานั่นเศร้าเว้นเคยได้จำศีลสร้างโอโบสถกับป่าปอยยากน้ำหลานอ่อนน้อยดึงข้างนั่นจองแอวยากแต่ลูกเบิดแต่ลูกบ่แล้วยากลูกผัดน้ำหลานทั้งสังขารลอยลาอ่อนแห้งน่ะแรงหน่อย ได้แต่คอยข้องถ่าลูกบ่มายามแวมบางคนนั่นจนได้อยู่บางแค่ที่พักของผู้เฒ่าลูกหลานเจ้าวันปล่อยให้ไล่พ่อแม่เลี้ยงลูกได้ตั้งแต่เล็กจนโตแม่นสิมีเป็นโลกะหักแพงเสมอหน้าบ่เคยป๋าบ่เคยถิ่มมีจนบ่มีบนบัดพ่อแม่สองคนลูกปัดเลี้ยงบ่ได้ป๋าให้นั่นอวมเหงาพ่อแม่หักลูกเต้านั่นคือดังดวงใจแม่นไปใส่มาใส่ห่วงใยบ่ลืมสิ้นถึงย่ำกินเห็นลูกตีวงล้อมสุขหัวใจเหลือที่ก้าวลูกเป็นสาวลูกเป็นบ่าวผัดแดงโพมแห่งปึ้มเห็นแล้วได้ลำแย่ง ขั้นเป็นสมมาตรแบ่งได้เป็นฟังเป็นฝา เรียนจบมามีงานทำงานทำมีครูข้องสองสอนนาสะอ่อนหลานน้อยโอ้อ่อยอุ้มยอกออกเงื่อนซ่านลูกเต่าทั้งเขาแม่แวงปันหม้อละดกว่านั่นกับบันแปงคือกันความสัมพันธ์แพงหักห่างหายก็เลยจอยหลายปีไปก็เลยจอยยังกะเย็นว้อยว้อยทั้งผู้น้อยทั้งผู้ใหญ่ แม่ยายเอ้ยคิดน้อยปีนคิดน้อยไปผู้อยู่ไก่ผู้อยู่ไก่เขาไล่ทิมนั่นสัมมาเพื่อสิได้พ่อนาปีใหม่หรือสงกรานต์ได้แต่ยืนง่อยซานสองทางและจองฝากกันทองมาให้ก็ยังไข่พอได้ใส่ใจ ย่ามเจ็บป่วยบ่สำบายได้ซื้อยาได้ซื้อหวานทั้งได้ซื้อ ผ้าห่มหนาวในเด้อนางเอ้ยโอ้ย เออเออเออ โอ้โอ้ยละนา เดือนหกมาฟ้าห้องห้าวย่าวใส่เมษาได้จ้างคนดำนาแน่กะไข่นอเจ้าได้จ้างคนเกี่ยวเขาบัดถึงย่ามนาเก็บเกี่ยวสงสารเท่าหนังเหี่ยวเลี้ยงลูกหลานอยู่บ้านอย่าไรเทียมนั้นปล่อยวางขั้นโอกาสว่างๆก็ให้แวมาหาแน่หรือหรือสิโทรศัพท์มาก็หักไข่พอบางดูแลทางซ้ำเถ่าบ่ท่านดนคงไตจากฝากแน่เด้อลูกเต่าขั้นฟังแล้วให้หำฮ้อนน้ำตาไหลเต็มหน้าทั้งคืดไปคืดมาอยากตายซ้ำให้มันสวงทั้งรักทั้งเป็นห่วงพ่อแม่มีต่อลูกเต่าแสนเศร้านับอันนั้นไปพ่อแม่เป็นกำพร้าหอดบ่อเลี้ยวหลังมาเล่หอดบ่อเลี้ยวมามองส่องยามถามตือขั้นหลายเดือนหลายมือบ่เห็นมาเยี่ยมพ่อแม่ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าขั้นหลงโตจนลืมแกหลงผัวลืมเมียจนลืมแม่คำบังเพยเพิ่นเอ่ยอ้างขั้นแนวนี้ แม่นละแม่นจริงเด้อคนฟังเอ้ยโอ้ โอ้ยละนอ โอ้โอ้ยละนาง โอ้ยละนอสมควรแล้วเอวลาลงสมควรแล้ว เอวลาลงเด้อคนฟัง โอ้โอ้ยละนาง จังสะแลแม่ยายเอ้ยจังว่าสมควรแล้วศิลาปางหังพวงปวงหมอลำหนีจากเจ้าคนเฒ่าสีหังเฮือน เสียงจันโทขาดเคลื่อนหลับเหลี่ยมลงมาบังดาวขุนซ่อนงวยงางวยงาไก่บักแดงนั่นขันทานสุริยากำลังพ่นใสแสงแจ้งสว่างดาวหางดาวไก่น้อยคอยทาแม่สีเมื่อขั้นดาวเสือกำลังเต้นดาวหมูสั่งขึ้นมาใหม่ดาวพระศุกร์ดาวพระใสดาวหมูสั่งอยู่หน้าศิลาหานนั่นควงปาง หนาวในในน้ำหมอกข้างผู้เฒ่าลูกมาฝิงไฟเสียงขอข่วยดังปุกปิกบักดอนเล่มันสีหัวหัวอีแดงอ่ำหม้อขอกินนมแม่ไก่บักอูไก่เจตุนตุ่มเขี้ยขี้ดินเป็ดกาบห้องโทปีกจะกินห้ำสุริโยทอแสงหุงตานั่นมาแจงแสงส่องพ้นบัวลาภาฟ้ากระจางเสือสร้างผลขอบฟ้าอีกาแห้งส่วนสนพวกพ่อตู้แม่สุนปูยาลุงตานางศิลาเมื่อนอนสั่งแต่ก่อนลำไว้คิดเห็นใจเด้อค่ะสวล่างล่าเด้อค่ะควรใจพอห่างเกลาก่อนเด้อคุณพ่อลาก่อนเด้อคุณแม่ทั้งหมู่เด็กหนุ่มน้อยสาวแสหนุ่มขะน้อง ลาเพิ่นว่าท่องศิลาเบาผักกะเดาศิลาปนผักกะโดนลาลาโปยกะสิวน้อยสีหังแหมแพ้สินี้ไก่ผ่าสังขาราวัดป่า สมอเรือลาไก่ทารถไฟไก่เด้อขันจากตู้ขันหนูสิให้ แม่นละสั่งแมวขันหนูสิให้ แม่นละสั่งแมวเออเออเออโอ้ยเออเออโอ้ยนอ มันแก้วไก่ปั้นเข่าบ่พันลืมน้องเป็นห่วงนกใส่นี้จากบ่วงกวางเสียให้นั่นใส่ฟ้านหมอลำหนีจากห่านเอิ้นสั่งผำเพียงเสียงตะเกียงไฟเหนียวอ่อนอ่อนแสงสุนเศร้าจังว่าสัตว์ถ้าเจ้าสังกะท่านเททอดขั้นทำบุญมือนี่เอาผ้าเข่ายืนถวายเพิ่นสิสับปีให้แถมน้ำสำตืมเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นนั่นแผ่นไตท่อละนี่นั่นสิได้หูว่าแม่ท่านอย่างเด้อแม่เด้อเป็นสักขีพยานนำยานนำลำแลดูเจ้าสุสดาท่านเข้ามาทุยาปายาตให้แก่สงฆ์พระเจ้าบุญสิได้นั่นใหญ่หลวงขึ้นไปอยู่สันฟ้าเมืองใหญ่ดาวดึงสาแม่ศรัทธาคือกันพอศรัทธาคือกันแจกท่านนะวันนี้ให้เจ้าสุขีมันนิรันดรเท่าสัวเด้อแม่เด้อ ขั้นคิดฮอดตัวผู้ขาแม่สวัสดีค่ะจำไว้อย่าหลง เลขโทรสิบอกให้พ่อแม่จำเอาศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดจื้อเอาแน่เด้อป่านั่งศิลาเมื่อแล้วน่าจะเลินฝ่าย้อนย้อนอิดอ่อนลำเด้อเมื่อยลาศิลาทาน ให้คอยฟังคิดถึงแล้วให้แวยามแน่เด้อยายเอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ ยละนา ยกมือขึ้นบายบายเป็นคำหมายหนูขอลาก่อนลาแล้วแสวห้างน้องลาเมื่อก่อนเมื่อพื้นหน้าจะเลื่อนเด้อบ้านของนั่งเด้อเจ้าเน่าอยู่ขั้นอยากเป็นสู่อ้อยน้ออีน้องไปเบานั่นพออยู่เฮือนสวนางอยากเยือนขั้นให้พ่อแม่ขันลุงตานั่นผู้เพิ่นอุปถัมภ์มาใหญ่โตขั้นเต็มเต็มขั้นทะแนมพี่ชายไปเบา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 ขั้นนั่งบ่เอาวาสีให้ดาขั้นส่วนราคาโอ้ยน้องอีน้องอีน้องบ่พอลอยแม่นเหมือนแสนบ่พอทุกอยากแค้นได้กูเพิ่นนั้นยืมไผขัดว่าแต่ทั้งใช่ไปมอมพระนางประสงค์สอนยันอำพออายมันนี้เลยเบาลายขั้นเบาเร็วไม้สานอวังซนทั้งกุ่นมันบอกไว้หาจับตัวตีตะจองรักน้องไปจ่องได้ไหม มาจับละมาจ้องหัวใจไปป้องกันไว้ไม่ให้ใครละมาแย่งสวยแจ่มนี่สะเลมแก้มแดงสวยแซมสะเลมแก้มแดงโอ้ยกลัวคู่แข่งเขาสิแย่งเอาไปกินจับตัวคู่มือดีฝ่านี้มาแสกแผ่นดินมามันจ้องอยู่พินไม่ละเล่นแน่เธอร้องไห้ แหวนมันสวมก่อนแค่ใครโอ้ยรวยเมื่อละมาแต่งงานกันทีวันดีให้พี่ชัยมามันวันจันทร์คุณพี่มาแต่งคาดองบ่แพงดอกเด้อแล้วอายเอาหน่อขแม่นกอมสองมองมองหาควันตานี้ไปอยู่ที่ใด มองมองไปควันใจละทำไมไม่มาควันตาละทำไมคอยคือคู่รักเธอละไม่คือใครกันคิดคิดไปจิตใจไว้วันโอ้หักสันทำไมไม่มีรักนี้ทำไมไม่มาสัญญาละโอ้ยนอกันแล้วคือแจวเรือออกจากฟังหรือพี่สั่งพี่น้องซ้ำบอตัวเจ้าพี่แม่นจังเสยยิ้มไปเลยหันหน้าอีกแน่ยิ้มแกแกหันมาเด้อพี่คันเมียบ่มีมาจ่องคอยมาจ่องเอาน้อง จนละอีน้องมันจนลำบากเดือทนทุกจนเหลือหลายยามนอนไม่มีคู่เคียงกายทุกจนเหลือหลายฉันจึงได้มองมองขันมองมาแม่น้องบ่ได้เป็นนายกพ่อน้องบ่ได้เป็นนายกมรดกของฉันเลยหมดทรัพย์สินเศร้าใจรันทดเงินทองไม่หมดไอ้ไม่และมองมองมองหาควันตานี้ไปอยู่ที่ใด มองมองไปควันใจละทำไมไม่มา ควันตาละทำไมคอยคือผู้รักเธอละไม่คือใครกันคิดคิดไปจิตใจไว้วันโอ้รักฉันละทำไมไม่มีรักนี้ละทำไมไม่มาควันตาคนงามคือเจ้าเอาไผนั่นกะบ่เสือขั้นมาเป็นผัวนักลองจังสี่บ่เป็นนานี่แม่นผู้ใดโอ้ยนั่นละนาคนงามนี่นาละนาคนฟังนี่นาหางตาไอายสีเปื่อยเปื่อยสิเมื่อเป็นเขยอีพอข่อยบ่มันเหลือบ่พอกะใจอายกะใจอายกะใจอาย
ใหญ่มันบ่อยากแจ๋วปานใด
เอาผ่านไปพี่น้องจากเสียงร้องเสียงลำของ อ่าคุณแม่สวาสดิ์บุญโทหรือว่าฉายาเสียงระฆังใบใหญ่เป็นบอกคุณแม่
จ้าแม่นค่ะ
เออ นี่พี่น้องขอฝากไว้ในกันแล้วกันเนอมีการมีงานก็อย่าลืมติดต่อมาทางอ่าหมอลำสวาสดิ์บุญโทเฮาเนาะติดต่อได้ที่เบอร์ครับผม
ศูนย์แปดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหก
ครับโทรได้ตลอดเวลา
ค่ะติดต่อนำอาจารย์ก็ได้เด้อ
ครับ อ่าติดต่อทางห้องบันทึกเสียง เอ บี เอ็ม Studio ก็ได้เนาะครับผมอ่าเพิ่นก็เป็นหมอลำรุ่นปรมาจารย์เพิ่นว่าบรมครูหมอลำเนาะครับเป็นการอนุรักษ์สืบสานเพิ่นเอิ้นว่าสืบสานตำนานหมอลำแต่พอแต่แม่เฮาอ่าเป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็น ชิ้นเอกของภาคอีสานเฮาเนาะหมอลองหมอลำนี่ถือว่าหมอลำ
เออเป็นมรดกอีสานเราล่ะเนาะอย่าสุไลลืมถิ้ม
ครับหมอลำกลอนย้อนยุคหรือว่าหมอลำประยุกต์ก็มีเนาะ
หมอลำกลอนย้อนยุค
อืมเทคหน้าต่อไปพี่น้องเฮาจังค่อยถ้าพบกับลำซิ่งลำยาวจากคุณแม่เฮาเทคนี่เอาฟังซ้ำนี่ก่อนก็แล้วกันพอได้เป็นกระแสยาเพิ่นนะพอได้ขึ้นฮอดกันเนาะคุณแม่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับ
ค่ะ อ้าวขอบคุณหลาย ๆ จ้าเอออา
อ่าแฟนรายการแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่เพิ่นมาเยี่ยมยามตามข่าวเนาะมาลองมาล่ำให้อ่าพี่น้องเฮาได้ฟังชาวอ่า
ค่ะ ค่ะๆ
เอฟ ซี อ่าแฟนรายการของบ่าวอีสานเนาะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนกันแล้วกันพอกันในเทคต่อไปเทคนี้ขออำลาไปก่อนขอให้แฟนรายการจงโชคดีมีสุขตลอดกาลครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ